สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกันจะมาแนะนำเป็นหนังสติ๊ก 2 ระบบนะคะ ใช้งานลูกเหล็กและลูกดอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ท้ายของเขานะคะจะสามารถพับเก็บได้นะ ตัวรางนะคะจะเป็นรางโลหะนะคะ ตัวนี้สามารถโหลดลูกได้ประมาณ 30-40 ลูกเลยนะคะ จะมี roller ควบคุมทิศทางแบบนี้นะคะ 4 ตัวมีสายสลิงกันขาดนะคะ ตัวนี้นะคะใช้แรงยางนะคะ ทั้งหมด 8 แรงดึงนะคะ แม่ค้าใส่ยางไปให้แล้วเต็มเต็มแบบนี้เลยนะ มาพร้อมรอกกระปุกนะคะ 1 ตัว พิเศษนะคะจะแถมเลเซอร์ให้อีก 1 ตัวนะคะ แถมกล้อง red dot อีก 1 ตัวนะคะ มียางอะไหล่เอาไว้ให้ลูกค้าเปลี่ยนด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 เส้นค่ะ แถมลูกดอก 2 ดอกนะคะ แถมลูกเหล็กอีก 30 ลูกนะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานนะคะ หนังสติ๊ก 2 ระบบรุ่นคอบบ้าจีนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,299 บาท จัดส่งฟรีนะคะ มีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มเลยนะ